เศร้าเลยครับเนี่ย
โอ้ย
ไอ้ตาก็เห็นเขานั่งเศร้ากันอยู่พี่บอล
ไอ้นี่เนี่ยมันบูมบามจริงๆไอ้บอลดูมันหน่อยวะ
บูมบามเชิญยิ้ม
เฮ้ย นี่เป็นอะไรเศร้าอะไรนักหนาเนี่ย
คนอย่างมันจะมีเรื่องอะไรเหรอพี่
เอ้าแล้วเรื่องอะไรอ่ะ
ยังไม่รู้เหมือนกันยังไม่ได้คิดชื่อ
จะมีเรื่องทั้งทียังไม่คิดชื่อเรื่องอีก
ตั้งเลยตั้งเลยจะได้รู้
อาการเนี้ยเขาเป็นอะไร
เบรกสะบัดคลัตช์เสียเกียร์หลุด
เบรกสะบัดคลัตช์เสียเกียร์หลุดแน่ๆเดี๋ยวต้องต่อด้วยเครื่องสะดุดเผาหักสลักหาย
นี่ถ้าไม่ห้ามไว้นะหัวเทียนห่างยางแฟบแหนบตาย
ไฟไม่จ่ายไดไม่ชาร์จสตาร์ทพัง
เก่งเก่งฮะ
จะบอกว่ามันก็เรื่องนี้แหละพี่
เรื่องอะไร
ผัวหนูนี่แหละขอเงินตลอดเลยนะเช้ามาขอ10,000กลางวันขออีก20,000ตกเย็นมาขออีก30,000อ่ะ
โอ้ยแล้วมันเอาไปใช้อะไรนักหนา
หนูก็ไม่รู้หนูไม่ได้ให้มันอ่ะ
ปัญหาจริงๆเลยนะ โบฟังพี่
นี่จอย
อ๋อจอยโบอยู่นู้น หยอกหยอกเขาเครียดอยู่ไง เพื่อนๆรีแลกกันหน่อยโบปัญหาจริงๆเลยนะพี่บอกให้เลย คือการควบคุม
อะไร
คุมแฟนไง
มันยังไงวะตั๊ก
เมียของพี่มาใช้พี่เนี่ยไปซักผ้า ตั๊กซักผ้าเดี๋ยวนี้ ขึ้นเลยเดี๋ยวเฮ้ยผมโกรธเหรอเฮ้ย
ขึ้น
หยิบไม้เลยจาน
ตีเมียซะ
เขี่ยแฟบเลยเนี่ยผมทำมาแล้วจาน
ขอโทษพี่
ห้ามเพื่อน
ขอโทษไอ้เหี้ยมุกไม่ได้แหกปากขนาดนี้มาดิ
อย่าไปเครียดบอคนเราจอยสบายสบายเพื่อน
มันเครียดไปหรือเปล่าอ่ะ
นี่เราต้องมาปลอบไอ้นี่ใช่ไหมเนี่ย
ก็มันเครียดอยู่เนี่ย
เอางี้ดิ
เอาไงพี่หลุยลอง
ถ้าเกิดคนเราถ้าเศร้าแบบนี้นะ มันต้องใช้ดนตรีบำบัดเดี๋ยวพี่ร้องเพลงให้ฟังเอาแบบเอาเพลงปลอบใจ
อยากร้องเพลงกันเหรอคะพี่ๆนี่เลยค่ะ ลองลำโพงบลูทูธ Starwell Big เครื่องนี้หน่อยไหมคะ เพราะเสียงของเขาเนี่ยคุณภาพดี มีไมโครโฟน สามารถร้องเพลงคาราโอเกะได้ทุกที่ทุกเวลา และยังมีล้อเลื่อน เคลื่อนย้ายสะดวกด้วยนะคะ
แถมยังเชื่อมต่ออุปกรณ์ไร้สายผ่านบลูทูธ ฟังเพลงผ่าน USB ฟังวิทยุ FM หรือถ้าคุณพี่มีกีตาร์ก็มีช่องเสียบกีตาร์ไฟฟ้า เพื่อเล่นดนตรีได้อีกด้วยนะคะ และยังประหยัดพลังงานมีแบตเตอรี่ใช้งานได้ยาวนานอีกด้วยค่ะ หรูดีถูกทนทุกคนใช้ Starwell ค่ะ
โอ้โห เข้ามือพี่พอดีเลยงั้นจัดให้พี่หนึ่งเครื่อง เดี๋ยวพี่เนี่ยจะไปไลฟ์สดแข่งกับนุ้ย ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
จัดไปเลยค่ะพี่
ไปบ้านมันเลยละกัน แล้วตกลงมันยังไงเคลียร์กันนี้เรื่องครอบครัวเนี่ย
เดี๋ยวนี้ไอ้แจ๊ดมันไม่เหมือนเดิมแล้วพี่หนูว่าหนูจะเลิกกับมันแล้วล่ะ
เฮ้ยใจเย็นๆใจเย็น
เลิกกับมันไปเลยเลิกกับมันไปเลยผู้ชายดีๆมีเยอะแยะ
ไปยุกันอย่างนี้ได้ยังไงแล้วพี่ว่าไอ้แจ๊ดนี่นะมันก็เป็นเด็กที่น่ารักเป็นเด็กที่เรียบร้อยเป็นเด็กที่ดีคนหนึ่งเลยนะ
ไม่เหมือนเดิมแล้วจริงไม่งั้นหนูไม่เลิกกับมันหรอก
อย่าไปคิดมากนะโบ
เฮ้ยยังไงวะแล้วเมียใช้ซักผ้าแล้วมันเป็นไงวะ
อะไรฮะ
มีเคยใช้อีกวันหนึ่งบ้าง
มีอยู่ครั้งหนึ่งพี่
ใช้ทำอะไร
เสร็จปุ๊บโอ้โห วันต่อมาอาจารย์เอาอีกแล้ว
ค่อยๆเล่าอย่าเพิ่งขึ้นกูจะได้ฟัง ใจเย็นๆกูอยากฟังเรื่อง
เอาจริงๆเลยนะพออาจารย์มาถามเงี้ยแล้วของมันขึ้นง่ายไง
ค่อยๆขึ้น
เมื่อวานนี้เองเอาอีกแล้ว
มันยังไง
ให้ผมเนี่ยไปซื้อข้าว
ไปซื้อข้าว
ต่อหน้าลูกน้องของผมอาจารย์เด็กๆของผมอะแล้วมาขึ้นเสียงใส่ผมอะเฮ้ยไปซื้อข้าวเดี๋ยวนี้ หัวหน้าอาจารย์
ทำไงอะ
ถีบเลยดิ
ถีบจักรยานไปเที่ยวหมอนวดแม่งเลย ตัดปัญหาไม่ต้องมาด่าต่อไป
อาจารย์ไม่รักหนูเลยอาจารย์ไม่รักหนู
คือ จะบอกว่าผมไม่รู้นะแฟนคนอื่นเป็นไงไม่รู้แต่เมียผมโง่
เฮ้ย
นี่เรื่องจริง
โง่ยังไงวะ
ขนาดผมใส่ชุดออกกำลังกายแล้วชวนลูกน้องไปวิ่งด้วยไปวิ่งวิ่งก็คิดว่าผมออกกำลังกายแล้วผมวิ่งตอนไหน4 ทุ่ม 4 ทุ่มเฮ้ยดูว่าเรารักสุขภาพวิ่งวิ่งหารู้ไหมผมวิ่งเข้าร้านเรา
เฮ้ยไอ้แจ๊ดมาเว้ยเฮ้ย
อะไรอะทำไมอะ
ไอ้แจ๊ดมานี่หว่า
กูยังเล่าไม่จบเลยเนี่ย
ฮะ
กูยังเล่าไม่จบเลย
ไอ้แจ๊ดมันใจร้อนอยู่
นี่ต่อหน้าผู้หญิง
เข้ามาเลยเนาะ
เดี๋ยวเขาจะหาว่าพวกเราเป็นคนอย่างนั้นจริงๆไม่พี่จะบอกว่า
ไม่ใช่เรื่องพี่เรื่องไอ้ตั๊ก พอบอกเรื่องไอ้ตั๊กโอ๊ย
เฮ้ยแจ๊ดดีกว่า เอาเข้าสิ มึงตกหล่มหรือไงวะ
เฮ้ยค่อยๆคุยกันนะค่อยๆคุยกัน
เฮ้ย
คุยดีน้อง
วิภาพเหมือนวันนั้นเลยที่มาหาพี่ที่บ้านอ่ะ
คนเดิมมันคนเก่า
แล้วถือเบียร์มาด้วย เสื้อผ้ากับเบียร์
มึงนี่รู้เรื่องชีวิตคนอื่นเยอะอย่างเงี้ยมึงอ่ะ โคตรโมโหเลย
ไปแอบชักอีกแล้ว
ฮะกูหรือมึงชักอ่ะ มึงก็ชักไม่แพ้กูหรอก แหมเทพบุตรเสถียรทำมือมึงอ่ะ
แจ๊สน้องก็ยืนอยู่
มันยังไงเนี่ยมันยังไง
เป็นไรอ่ะเอ้ามึงซักผ้าเนี่ย
ก็มันหน้าที่ผมไง
แล้วมึงบอกว่าแบ่งกับเมียซักไง
แบ่งกับเมียเมื่อก่อนนะใช่เขานั่งคนเก่า
ใครอะคนเก่า
แจงไง
ทำไมเลิกกันแล้วเหรอวะ
เลิกกันแล้ว
เอาจริงปะเนี่ย
ผมว่าลำบากเหนื่อยจะตายอยู่อีกคนเก่าน่าเบื่อพี่
ทำไมอ่ะ
ตื่นมาผมขอตังค์50,000กลางวันขออีก 70,000
เฮ้ย
กลางคืนขออีก 90,000พี่นุ้ย
เฮ้ยใช้อะไรนักหนาวะ
ซื้อเสื้อผ้าดิ ผมทนไม่ได้ผมเลยเลิกไง
มึงซื้อเยอะไปวะไอ้เหี้ย
กูบอกมึงกี่ครั้งกี่หนแล้ว ฮะตั้งแต่ก่อนคบกันแล้วใช่ไหมหน้าที่มึงอะคืออยู่เฉยๆซักผ้าหน้าที่กูเนี่ยดีแล้วกูกลับมาดมกูได้กลิ่นแฟ้มมึงซักทำไม
ก็อยากทำมั่งอ่ะเนี่ยอยู่จนจะเป็นง่อยอยู่แล้วอ่ะจะไม่ให้ทำอะไรเลยหรือไงอ่ะเลิกกันไปเลยปะ
เฮ้ยมันลำบากมากหรือไงวะฮะให้อยู่เฉยๆนี่มันลำบากมากเหรอวะ
ก็เธอมันประเสริฐเกินไปอ่ะฉันทนไม่ไหวหรอก
กูบอกแล้วไงว่าเสื้อผ้าเนี่ยกูเป็นคนซัก ล้างรถกูเป็นคนล้าง ล่าสุดนะกูเห็นในต้นไม้เปียกแล้วมึงแอบรถมึงทำเพื่ออะไรบอกมันหน้าที่กู มึงบ้าหรือเปล่าวะ กูให้พูดมึงกี่เที่ยววะเนี่ยฮะ หน้าที่กูนี่คือกูเป็นแบบนี้ มึงไม่ไหวมึงก็ทนหน่อยไม่ได้ไงวะ
ไม่เอาไม่อยากเป็นง่อย
กูละอายชาวบ้านชาวช่องจริงมีเมียอย่างเงี้ยกูบอกแล้วไงเงินเดือนกูได้มาล่าสุด100,000อ่ะกูบอกให้วางวันละร้อยวันละร้อยบนหัวเตียงที่เหลือมึงเอาไปมึงวางให้กูได้ไง150มึงบ้าเปล่า
เมียมึงเป็นนักมวยด้วยเหรอเนี่ย
ฮะ
ชุดเมียมึงเป็นนักมวยด้วยเหรอ
ไม่อันนี้ใส่ของกระแตโฟทีนติดมา รายการเมื่อวาน
ใครเป็นนักมวยนักหนาในบ้านมึงเนี่ย
นะ
ใครต่อยกันนักหนา
นี่ไอ้เพชรดำกับรถถังส่งมาให้ ใส่ออกกำลังกาย เดี๋ยวพี่ผมเคลียร์ตรงนี้ก่อน
เอาข้างบ้านมาซักไปเลยสัตว์
บอกกี่ครั้งแล้ววะบอกให้อยู่เฉยๆก็บอกแล้วล่าสุดเนี่ยรถที่บ้านมันก็มีอยู่คันเดียวมึงทนหน่อยไม่ได้ว่ามึงขับไปทำงานแค่นี้แล้วกูเดินไปนั่งรถไฟฟ้า6 กิโลเนี่ย
อุ้ยประเสริฐแท้
มันหน้าที่กูที่หลังไม่ต้องยุ่งเข้าใจเปล่ากูให้มึงอยู่เฉยๆนะ มันเสียศักดิ์ศรีผู้หญิงมากไงวะฮะ
มีผัวดีอย่างนี้ไปหาที่ไหน
ก็อยากทำอะไรบ้างนี่นะ
ฮะไม่ต้องทำอะไร อยู่เฉยๆหน้าที่กูเองมันเหนื่อยนะเจอเมียอย่างเงี้ยมึงจุกจิกจู้จี้
เหนื่อยไม่ได้มึงพูดกับสวนทางชีวิตมึง
หนทางอะไร
จริงปะเนี่ยไอ้แจ๊ด
เฮ้ยโอ้พี่
มันน่าจริงๆเหรอวะ
ก็มันหน้าที่ผมมันยุ่งอะไรอะ
แล้วหน้าที่เขาทำอะไรเป็นเมียนี่ที่พูดมาหนูทำหมดเลยอะ
ทำไมพี่ ทำไมอะ
เขาจะมีโอกาสได้ทำอะไรตอนไหนบ้างเนี่ย
ใช่เมียพวกพี่สบายนี่
ซักผ้า
มันลำบากแค่นี้มันทนไม่ได้ผมปล่อยมันอยู่เฉยเก็บเงินเก็บทองเก็บอะไรผมไป เมียพี่เป็นไงต้องมานั่งจับเรื่องผู้หญิงนู่นนี่นั่น
ใช่
ใช่ไหม ผมนี่ กูจะพูดกับมึงยังไงดีนะฮะเขาหลังไม่ต้องมาซักนะ เฮ้ย
ไปดีกันนะดีกันนะ ดีกันซะเขา
โอ้พี่หนุ่ยอย่างนี้
เขาเป็นผู้หญิงเขาอยากเป็นแม่บ้านบ้าง
มันถึงทางตันแล้วพี่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยผมก็ทนไม่ไหวหรอกก็บอกแล้วไงขอทำทุกอย่างอยู่เฉยๆไม่ต้องมายุ่ง
ไม่ฉันจะทำถ้าไม่ให้ทำก็เลิกกันไปเลย
อุ้ย ไอ้แจ๊ส
มึงพูดเองนะถ้ามึงอยากทำกูก็ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเหมือนกันไม่ไหวก็เลิกไปเลยมันลำบากมากเหรอชีวิตอ่ะ
เฮ้ย เลิกกันชัวร์ปะเนี่ยจะทิ้งเลย แจ๊ส เลิกกันชัวร์ปะวะ
ชัวร์พี่ผมไม่ไหวหรอก
เมียมึงแม่งสุดยอดแล้วนะเว้ยเฮ้ยถ้าเกิดว่าเลิกกันจริงๆด้วย
ทำไมวะ
พี่ขอได้ไหมวะ
ขอต่อหน้าผัวเขาด้วย
พี่ขอได้ปะ
ถ้าพี่อยากขอพี่ไปตกลงกับมันเองนะผมตกลงกับมันแล้วปากเปียกปากแฉะมันแย่งหน้าที่ผมหมดเลย
เฮ้ยคุณลองเปลี่ยนจากชุดกีฬาไปชุดมวยมั่ง แล้วเข้าร้านเรา
โอ้ยังไงให้กูร้องเพลงต่อยมวยไปด้วยเหรอ
ลองคุยเขาดิเขายอมเปล่า
เลิกเลยอย่างเงี้ยผมเลิก
เฮ้ย
ใครอยากได้เอาไปเลย
คุณถ้าเกิดว่าคุณเนี่ย ต้องเลิกกับแจ็คขึ้นมาจริงๆเนี่ยเรากลับนะ กับพี่อย่างเงี้ยอ่ะมีกล้ามีพลังมีอะไรเงี้ยแบบ อ่ะ แบบ ซึมอะไรอย่างเงี้ย อะไรฮะ ได้ไหม ได้ไหมบอกได้ไหม
กล้ามแขนมึงไม่ balance กับขาเลยอ่ะ กล้ามไปกระปอกขาอยู่กับปิ๊ดหนึ่ง
ก็มาดิครับ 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 ทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบๆอย่าช้าก็มาดิครับ